น้ำป่าได้ไหลหลากทะลักเข้าท่วมอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งก็ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ ย่านเศรษฐกิจการค้าตลาดเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกน้ำท่วมนะคะตอนนี้จมอยู่ใต้บาดาลหลังจากที่เกิดฝนตกหนักติดต่อกันตลอดทั้งคืนก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในหลายพื้นที่รวมถึงในพื้นที่ทุกตำบลและถนนหลายสายตอนนี้ระดับน้ำไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะส่วนถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ช่วงอำเภอทุ่งสงสุราษฎร์ธานีบริเวณบ้านช่องเขาหน้าถ้ำผาทองแล้วก็อีกหลายจุดน้ำท่วมสูงนะคะการสัญจรตอนนี้ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงค่ะขณะเดียวกันน้ำป่าก็ไหลหลากเข้าท่วมสถานที่ราชการในหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอทุ่งสงมีรายงานนะคะว่าโรงเรียนอีก สิบเอ็ด สิบเอ็ด แห่งเองต้องมีการแจ้งปิดการเรียนการสอนแล้วล่าสุดกองทัพภาคที่สี่ก็ได้ส่งชุดเคลื่อนที่เร็วลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นค่ะโดยขณะนี้ระดับน้ำในพื้นที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และฝนที่ตกหนักนะคะก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำไหลหลากเข้าท่วมขังถนนในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านช่องหินขาวตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่หลายจุดถนนถูกตัดขาดค่ะรถเล็กไม่สามารถวิ่งไปได้นะคะประชาชนกว่าห้าสิบครัวเรือนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าถูกตัดขาดจากโลกจากโลกภายนอกนักเรียนเองก็ต้องหยุดเรียนเพราะว่าไม่สามารถเดินทางไปเรียนหนังสือได้ขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปให้การช่วยเหลือค่ะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปีนี้เนี่ยในช่วงฤดูมรสุมจะมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนกัดเซาะจนเส้นทางขาดทำให้หมู่บ้านถูกตัดขาดซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องมานานกว่าสิบปีแล้วทั้งชาวบ้านนักเรียนแล้วก็ผู้ป่วยที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลต้องประสบกับความเดือดร้อนก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนค่ะ ส่วนชาวบ้านริมสองฝั่งแม่น้ำสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสตอนนี้ยังคงเฝ้าสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้ตลอดเวลาเนื่องจากว่ายังคงมีฝนตกลงมาเป็นช่วงๆล่าสุดระดับน้ำที่ท่วมขังบ้านเรือนชาวบ้านบางจุดตอนนี้เริ่มลดระดับลงแล้วค่ะขณะที่ในส่วนของความช่วยเหลือเองนาวาเอกอมรซื่อตรงผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือก็ลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนเมาะซือแมตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสขณะที่น้ำในพื้นที่นะคะยังคงอยู่ที่ระดับประมาณห้าสิบเซนติเมตรและก็เริ่มที่จะส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วหน่วยก็ได้มีการประสานเทศบาลเมืองนราธิวาสค่ะเพื่อที่จะดำเนินการสูบน้ำแล้วก็ระบายน้ำออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ได้สนธิกำลังเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านกำลังพลยานพาหนะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆรวมไปถึงอากาศยานนะคะเพื่อที่จะเตรียมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและยังมีการเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักอยู่และอาจจะทำให้ปริมาณน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นและก็อาจจะเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้อีกค่ะ